สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของจีน ซื้อมาหนึ่งกล่อง มันมีอยู่สามสี่แบบเราซื้อ อมยิ้มมา มันก็จะมีไอติม เค้ก คัพเค้กเราซื้อไอติมมา อุปกรณ์ที่มันให้มาก็คือ อันนี้สองกล่อง แล้วก็ที่ทำนี้หนึ่งอัน เอาไว้รีดอ่ะ แล้วก็จะเป็น จานสองใบสองใบ แล้วก็ที่รองหนึ่งแผ่นใหญ่ๆ ที่รองมันก็จะเป็นลายของอย่างเงี้ยพระอาทิตย์ กระต่ายดาวเป็ดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย แล้วก็ ใบนี้มันก็จะเป็นบอกวิธีทำแต่ละกล่อง หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ มีบอกวิธีนี้ด้วย สมศรี แล้วก็ ของที่ แล้วก็สีที่มันให้มาก็คือ นี่สีน้ำตาล สีน้ำตาลเสร็จแล้วก็ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดง แล้วก็จะมี ไม้ของมัน ให้มาสามอันสามอัน ก็มีอยู่เรามีอยู่สองชุด อีกชุดนึงมันจะชุดใหญ่มากให้ดูนี่อันนี้ลุงเราให้ ไม่รู้มาจากประเทศอะไร เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปหน้า เดี๋ยวมา บ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้ว